ข่าวประจำรายการที่บอกว่ามีเพื่อนในสุในแฟนเพจพูดถึงคุณอมรัตน์ ปรากฏว่าตอนนี้ แค่คุณอมรัตน์ อภิปรายในสภา มีสุนัขรับใช้แจ้งจับแล้วครับ นี่แหละครับที่ปัญหา กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองนี่มันเป็นปัญหาจริงๆที่ใครก็แจ้งได้หมด มันก็ก่อเรื่องขึ้น พอแจ้งความเสร็จตำรวจไม่ดำเนินการก็ไม่ได้ เดี๋ยวถูกร้องอีก ก็เลยปั่นป่วนกันไปหมดเอาเลยครับถ้าคิดว่าจะทำอย่างนี้ เพื่อจะล้างแค้นอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ทำเลย ก็ปั่นป่วนดีไอ้หมอนี่หน้าตาอย่างนี้ นี่ข่าวประชาไทยลงครับ อ้างตัวเป็นกลุ่มปกป้องสถาบัน นะฮะ แจ้งความละเมิด หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองสี่ กับหนึ่งหนึ่งสองนะครับคุณอมรัตน์สสก้าวไกลเหตุโพสต์ทวิตเตอร์เผยแพร่คลิปวิดีโอประชุมสภาวานนี้ ที่เธออภิปรายปัญหาความเป็นกลางของศาล แม่บางทีมันน่าโมโหเหมือนกันนะ ผมเห็นภาพอย่างนี้แล้ว เห็นหน้าไอ้คนแจ้งแล้วจริงๆไม่อยากโชว์เลยครับ แต่ว่าเมื่อท่านถามมาก็เลยให้ท่านรู้ซะก่อน ว่าที่บอกว่าคุณอมรัตน์อภิปรายดีในสภานี่เจอคดีเข้าไปแล้ว เรามาดูหน่อยครับ ผมพูดถึงเรื่องทหารเสือพระเจ้าสัว ไว้ตอนต้น วันนี้เอามาสรุปง่ายๆนี่ครับ ไอ้เจ้าพีรพันธ์หุ่นเชิดของเจ้าตู่ ไทยรัฐพาดหัวว่า พีรพันธ์รอเบื้อกตู่ตัดสินใจไม่ต้องรอแล้วครับมันมาแน่ที่เนี่ยนะฮะเออ ตามภาพนี้ มีข่าวอีกอันหนึ่งไอ้เบื้อกตู่ยังจะกระเสือกกระสนไปก็อยากให้ท่านได้เห็นข่าวนี้สักหน่อย เป็นข่าวการเจ๊งประจำปีครับ รูปธรรมของ ธุรกิจที่พัง หลักฐานที่จับต้องได้ ก็คือการจดทะเบียน ปิดบริษัท ปีนี้เก้าแค่เก้าเดือนปิดกิจการไปแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายครับ นี่ครับ เป็นข่าวหนังสือพิมพ์นะครับลงข่าวใน หลายฉบับแต่ผมเอา จากฐานเศรษฐกิจให้ดูเก้าเดือน ธุรกิจ เจ๊ง หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นราย การก่อสร้างมาอันดับหนึ่งเลยครับร้านอาหารการก่อสร้าง แล้วก็ บ้านเอ่อเรียลเอสเตท นี่คือหลักฐานที่ ชัดที่สุด และในรายละเอียดเขาบอกว่ามีการจดทะเบียนตอนต้นปีจะจดแต่พอจะเริ่มกลางปีนั้นจดเลิกหมดครับทำมาหลายปีแล้วเป็นอย่างนี้ครับ มันก็ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า เศรษฐกิจเป็นอย่างไรและประยุทธ์ยังจะกระเดือกต่อไปอีก ก็โห พี่น้องก็จะหนักหนาสาหัสนะครับ สถานการณ์ ช่วงปลายนี้ สัญญาณมันเริ่มบอก และเป็นสัญญาณที่ละเอียดมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่เรื่องสภาล่มธรรมดา ข่าวมติชนลงพาดหัว เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เป็นหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้นะครับที่วาง วางแผงในประเทศไทย ปรากฏว่า สภาล่ม เมื่อวานนี้แต่เป็นการล่มที่มีนัยสำคัญไม่เหมือนล่มทุกครั้งและจะมีสภาพการอย่างนี้ มติชนพาดหัวบอกสส ชิ่งอ้างติดกฐินใกล้ยุบประธานเซ็งสภาล่ม หนังสือพิมพ์เดลินิวก็ลงพาดหัวเหมือนกันไทยโพสต์ก็ลงหลายฉบับลงครับ อันนี้ต้องเข้าใจความเป็นจริงนิดหนึ่งผมเป็นผู้แทนราษฎรมายี่สิบกว่าปี ผู้แทนทุกคนครับ ต้องการจะเป็นผู้แทนต่อไปอีก ดังนั้น ก็ต้องไปดูแลพื้นที่ โดยเฉพาะสสพื้นที่จะต้องไปดูแลประชาชน ยิ่งตอนนี้ช่วงหน้ากฐินด้วย แล้วก็มีการประชุมวันศุกร์ ข้อเท็จจริงผมฟังการอภิปรายช่วงนี้ครับ เขาก็ต้องกลับบ้านไหนจะขับรถกลับไหนจะนั่งเครื่องบินไปนั่งเครื่องบินลงแล้วต่อเข้าเพราะสสแต่ละคนนี่อยู่ในพื้นที่มันอยู่ห่างไกลนะครับ โดยเฉพาะเขตสองเขตสาม ที่ผมบอกว่า สัญญาณคืออะไร ไอ้ภาวะการที่ ใกล้ใกล้จะครบสมัย ครบสมัยผู้แทนแล้วใกล้สี่ปีแล้วเนี่ย ช่วงปลายปลายจะเป็นอย่างนี้เองอย่าไปด่าว่าผู้แทนก็เลย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้ยุทธก็ไม่รู้จะเอายังไงแน่ เออข่าวยุบสภา มันก็ถี่เข้ามา เขาก็กลัวเขาจะสอบตกอันนี้เป็นธรรมดาครับ ดังนั้นการ สภาล่มในเมื่อวันศุกร์นี้มันบอกสัญญาณถึงความเหลวเป๋ว ของเจ้าประยุทธ์เลยนะครับ ที่ ไม่ไม่ได้มีฐานะในทางการนำ ที่เด็ดขาด แล้วอีกอย่างหนึ่ง พรรคพลังประชารัฐโดยเฉพาะลูกน้องของประยุทธ์เนี่ย มันเขาก็ต้องเตรียมตัวหาที่อยู่ใหม่ คนที่เป็นผู้แทน แล้ว เจ้านายมันไม่ได้เรื่อง ส่งสัญญาณแล้วว่าจะแพ้เลือกตั้งแน่คราวหน้า ก็กระสับกระส่ายอย่างเงี้ยหนึ่งจะย้ายพรรค สองถ้าไม่ย้ายพรรคก็ต้องไปดูแลประชาชนให้ใกล้ชิด ดังนั้น สภาพการอันนี้จึงบอกให้เห็นว่า ภาวะปั่นป่วนปลายปลายสมัยแล้วปลายยุคของประยุทธ์แล้วจะครบสี่ปีแล้วเป็นอย่างนี้เอง แล้วถ้าประยุทธ์ยังจะดื้อรั้นอยู่อย่างนี้ต่อไปก็ท่านก็ลองคิดเอาก็แล้วกันว่า ประเทศชาติมันจะ พัฒนาขึ้นมาได้ยังไง ความเฟรชหรือความ สดชื่นของระบบเศรษฐกิจสดชื่นของกลไกระบบ ปกครองมันไม่มีแล้วครับ เอานะครับมาดูข่าว ราษฎรสำนักวันนี้สักนิดหนึ่ง เป็นข่าวแปลก นะครับเป็นข่าวแปลก ซึ่ง เป็นข่าวที่ประยุทธ์เซ็นปลดครับ จะเรียกว่าเซ็นถอนอะไรก็ได้ครับ เบื้องตู่ยกเลิกคำสั่ง ตั้งพงศพร เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแล้ว ผมอยากให้ท่านดูนิดนึงว่าไอ้พงศพรนี่หน้าตาเป็นยังไง นะครับ นี่เป็นข่าวที่ มีการเซ็นถอนไม่ให้เป็นที่ปรึกษาแล้ว ตัวละครเล็กๆคนนี้เนี่ยท่านอาจจะไม่ได้ตาม จริงๆมันก็ไม่ได้มีความสำคัญมาก เพียงแต่มันเป็นม้าใช้ ซึ่ง แน่นอนที่สุดวังใช้มัน ให้มาจัดการกับพระ ในช่วงที่จะทำรัฐประหารเถรสมาคม คงจำกันได้นะครับตอนที่จะเปลี่ยน ตอนที่เปลี่ยนจากรัชกาลที่เก้ามาเป็นรัชกาลที่สิบ พอเริ่มเปลี่ยนปั๊บก็เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายเริ่มต้นจาก ไอ้เจ้า สุวิทย์ ไอ้ที่อ้างชื่อว่าเป็นพุทธอิสระ นำขบวน โดยมีทหารคุ้มครองตอนที่รัฐประหารใหม่ๆนั่นแหละครับ นำขบวน ทำสังฆทานที่เลวร้ายมาก นะครับ เอาไปมอบให้แก่สมเด็จ ช่วงที่วัดปากน้ำ เพื่อที่จะขวางไม่ให้มีการ ตั้งสมเด็จช่วงเป็น สังฆราช ทั้งหมดนั้นเป็น ช่วงเวลาที่เราเห็นชัดเจนว่า มีการใช้อำนาจจากวังไม่ใช่จากอายุธเท่านั้น ไอ้ยุทธนั่นเป็นหุ่นเชิด และ ไอ้เจ้า พงศพรคนนี้ครับ พงพรมันเรียกชื่อพงพรพราม พรามเสน่ห์ นะฮะ ไอ้คนนี้เนี่ย ก็ถูกย้ายมาจาก ดี เอส ไอ ให้มาเป็นผู้อำนวยการ สำนักพุทธ ซึ่งวันนี้สำนักพุทธ พี่น้องชาวพุทธเขาตั้งชื่อใหม่เขาบอกเป็นสำนักมุด ไอ้ผมก็ฟังงงสำนักมุดหัวหรือไม่ใช่เขาบอกมุสลิมเอาเถอะท่านก็ว่ากันไป ไอ้เจ้าพงพรคนนี้มาเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธแล้วก็มีการจัดการพระอย่างหนัก โดยการยัดข้อหา เรื่อง เงินทอนให้ มีการยัดข้อหา สมเด็จช่วงเรื่องรถหรู แล้วก็ไล่จับ นั่นเป็นช่วงเวลาของการทำรัฐประหารพระครับ ก่อนที่จะมีการ ประกาศ ล้างเถรสมาคมหมดเลย ด้วย การออกกฎหมายพระราชบัญญัติสงฆ์ใหม่ โดยให้อำนาจในการแต่งตั้งทั้งหมดไปเป็นของกษัตริย์โดยตรงเลยโดยเถรสมาคมไม่มีอำนาจใดๆเลยแล้วก็ตั้ง สมเด็จอัมพร ในสายธรรมยุตวัดราชบพิตรขึ้นเป็นสังฆราช ดังนั้นไอ้พงพรคนนี้ล่ะ ที่ไปก่อกรรมทำเข็นในความรู้สึกของชาวพุทธ เริ่มตั้งแต่ ประสานงานกัน กับไอ้สุวิทย์ วัดอ้อน้อย เล่นงาน ผู้รักษาการสังฆราชคือสมเด็จช่วง ดำเนินการ จับพระ ที่เป็นพระผู้ใหญ่ในเถรสมาคมข้อหา เรื่องเงินทอนแล้วสุดท้ายศาลก็ยกฟ้องหมดทุกทุกทุกรูป ดำเนินการเพื่อจะ จับ ท่านเจ้าคุณธงเอ้ย พระ ธรรมชโย วัดธรรมกายถึงขั้นเอากำลังทหารตำรวจปิดล้อม ตามคำสั่ง ของไอ้ยุทธมาตราสี่สิบสี่ ในรายละเอียดต่างๆทั้งหมดไอ้หมอนี่ทำครับ ไอ้เจ้าหมอนี่คนนี้บอกได้เลยไอ้พงพรนี่ ทำงานตามความตามคำสั่งของวัง ปรากฏว่าก่อกรรมทำเข็นกับ พระมากมาย พระก็อึดอัดไม่รู้จะทำยังไง ก็มีการร้องเรียนเพราะพระก็มีมีลูกศิษย์นี่ ลูกศิษย์เป็นทหารลูกศิษย์เป็นข้าราชการ คนใกล้ชิดก็ร้องเข้าไป ปรากฏว่า มีการย้ายครับ ประยุทธ์ย้าย ออกจากผู้อำนวยการสำนักพุทธ แล้วก็ พักหนึ่งกลับมาใหม่อีกครับเส้นแข็งจริงๆแล้ววันแล้วหลังจากมันเกษียณอายุแล้วเนี่ย ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาประยุทธ์ตั้งแต่ปีสองห้าหกสอง แล้วก็วันนี้มีประกาศบอกประยุทธ์บอก เซ็นยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งพงศพรแล้วไม่ให้เป็นที่ปรึกษาแล้ว ถ้าเราเห็นบทบาทของพง พงพรคนนี้ เราก็จะรู้ทันทีว่าเอ๊ะต้องมีภาวะอะไรผิดปกติสักอย่างหนึ่งแหละ ทีนี้ในตามคำสั่งเนี่ย ตามคำสั่ง ซึ่งผมไม่เชื่อหรอกนะ เพราะนี่คือ เอ่อเรื่องราว ที่มันไม่ได้พูดความจริงกัน บอกว่าที่ยกเลิกไม่ให้เป็นที่ปรึกษาแล้วเพราะว่า บัดนี้การปฏิบัติหน้าที่ราชการของที่ปรึกษา ด้านพุทธศาสนาได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการแต่งตั้งแล้ว เกิดการทำนุบำรุงการส่งเสริมพระพุทธศาสนาพัฒนางานพระพุทธศาสนาดูแลผู้ทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองแล้วเลยเลิกแต่งตั้ง แต่ว่าในความรู้สึกของพระถามได้หมดครับ วันนี้พระ เจ็บปวดที่สุด ถูก ถูกอำนาจการเมืองแทรกแซง กลั่นแกล้ง ไม่เพียงแต่ยัดคดีให้เท่านั้น แต่ว่ามีการหักด้ามพระด้วยเข่าแก้กฎหมาย ตอนนั้นเป็นสนชนะครับ สนชก็เลย ทำกฎหมายสามวาระรวด เปลี่ยนอำนาจแต่งตั้งสังฆราชเป็นกษัตริย์เลยไม่ใช่เถรสมาคมแล้ว ดังนั้น วันนี้ในความรู้สึก ของชาวพุทธโดยเฉพาะพระที่ติดตามข่าวสารเรื่องเหล่านี้ จึงรู้สึกเกลียดชังและก็ไม่พอใจกับไอ้เจ้าพงพรคนนี้มาก แน่นอนครับ เมื่อไม่พอใจเจ้าพงพรนี้ ก็เพราะไอ้พงพรดำเนินการเพื่อให้เกิดการรัฐประหารเถรสมาคมเขาก็รู้ว่าไอ้เจ้าพงพรนี้รับใช้วังด้วย ที่กระทำกับพระ แน่นอนครับในทางเทคนิคนี่เทคนิคข้อกฎหมาย จะต้องแจ้งความดำเนินคดีเพื่อสร้างความเลวร้ายให้แก่เถรสมาคมชุดก่อน ไอ้นี่คนทำ อันนี้ผมพูดตรงไปตรงมาอย่างนี้เลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ข่าวว่าปลดไอ้หมอนี่ออกไอ้ยุทธปลดออกนี่ ทำให้เราต้องเก็บข้อมูลไว้ว่า หนึ่ง เพราะอะไรหนึ่งหมดหมดหน้าที่แล้วใช่ไหม วังเขาใช้มันหมดแล้วใช่ไหมจึงปลดออกซึ่งไม่น่าจะใช่ ปกติ ถ้าเขาใช้แล้วยังได้ประโยชน์ เขาก็จะเอาไว้ นะครับปูนบำเหน็จให้ สอง หรือเป็นเพราะว่า มันหมดสภาพแล้วจริงๆไม่รู้จะใช้อะไรมันแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะมีการลงโทษอย่างนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า วังได้รับผลกระทบ จากความเห็นของพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระสาย มหานิกาย ต้องยอมรับนะครับว่าภาพลักษณ์ของ เจ้าในสายตาของ พระเนี่ย เป็นลบมากทีเดียวครับ จากการที่ทำรัฐประหารเถรสมาคม แล้วก็ยัดคดีข้อหาต่างๆให้แก่พระ แล้วคดีเหล่านั้น ศาลก็ยกฟ้องหมด ถึงขนาดพระผู้ใหญ่บางรูปต้องลี้ภัยออกนอกประเทศ ดังนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นจากการปลด ไอ้เจ้าพงพันธ์ พงพรคนนี้นี่ จึงเป็นเรื่องสำคัญ รูปที่ให้ดูนี่ก็เป็นรูปที่ สมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน ที่เป็นผลจากการทำรัฐประหารพระที่ไอ้เจ้าพงพันธ์ไอ้พงพรคนนี้มันเป็นคน ใส่พานชงให้ ตั้งแต่แจ้งความดำเนินคดีให้พระมัวหมองให้พระผู้ใหญ่มัวหมองจนกระทั่ง ปั่นป่วนแล้วก็ ให้ใช้อำนาจ จะเรียกว่ามาตราสี่สิบสี่ก็ได้ครับ ก็ทำการรัฐประหาร เถรสมาคม แล้วก็ตั้งสมเด็จอัมพรนี้ขึ้นมา นี่เป็นภาพที่มันไปถวายพานพุ่มเทียนแพ ทำการคารวะ จิ้มกล้อง ในฐานะผู้อำนวยการ พุทธศาสนา ไม่เป็นไรครับข่าวอันนี้ผมมาให้ท่านได้เห็นก่อน นะครับนี่คือคำสั่งที่ประยุทธ์ เอ่อเซ็นเพิกถอนแต่งการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร นะครับก็ เราตามดูอีกแต่ว่าเราเก็บข่าวไว้ ถือว่าเป็นข่าว ข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย เรา ขออนุญาตเก็บสต็อกไว้ก่อน แล้ววันข้างหน้าถ้ามันมีข่าวอะไรเพิ่มเติมเราจะได้จับทิศทางได้ นะครับ จากตัวแสดง ตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่เข้ามาปั่นป่วนใน ระบบศาสนานะครับ